ไก่จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
หุยไม่ธรรมดานะเนี่ย
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ มันคล้ายชายเจ้าน้ำตา
โอ้
โอ้ยได้ไปอีกเพลง
ยโดนค่าลิขสิทธิ์ไปสิ
พนมรุ้งภูมิใจเสนอ คุณซื้อเชฟทำ ป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อย และแขกรับเชิญที่จะมาป่วนกันวันนี้ก็คือ คุณบอย ภิษณุ นักร้องอารมณ์ดีเจ้าของผลงานเพลงโลกเสมือนจริงและอีกมากมาย ปัจจุบันผันตัวมาเป็นนักแสดงที่มากความสามารถ มีผลงานในวงการบันเทิงมากมายไม่ว่าจะเป็นละคร พิธีกร ดีเจ รายการวาไรตี้ต่างๆ อย่างรายการตลกหกฉาก ในบทของแมนเมือง ที่สามารถสร้างเสียงหัวเราะให้กับคุณผู้ชมเป็นอย่างมาก และวันนี้คุณบอยต้องมาซื้อวัตถุดิบเพื่อให้เชฟรังสรรค์เมนูที่คุณบอยอยากกิน แต่มีกติกาว่าจะต้องห้ามบอกเชฟว่าอยากกินเมนูอะไร และโจทย์เพิ่มเติมสำหรับ EP นี้ก็คือ คุณบอยจะต้องสวมบทบาทที่ทีมงานกำหนด โดยต้องรับบทเป็นตัวร้ายตลอดการซื้อของ ส่วนเครื่องปรุงพื้นฐานไม่ต้องซื้อค่ะ เชฟเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณบอยจะทำสำเร็จได้เป็นเมนูที่อยากกินหรือไม่ ไปดูกัน
สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือรายการพนมรุ้งคุณซื้อเชฟทำป่วนกันให้สุดแล้วหยุดที่ความอร่อยครับเย้ สวัสดีอีกครั้งครับผมบอย ภิษณุนั่นเองนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดมารวยครับ ครั้งแรกเลยในชีวิตที่มีโอกาสได้มาตลาดมารวยฮะใหญ่มากนะครับก็เมนูวันนี้ที่ผมจะทำนะครับนั่นก็คือเมนูแกงกะหรี่เนื้ออาจาด ผมเป็นคนชอบกินแกงกะหรี่เนื้อมากเพราะว่าคุณแม่ผมเองเนี่ยเขาก็จะมีสูตรที่เป็นสูตรเฉพาะของทางบ้านเลยก็จะ มีความติดเป็นแบบแขกๆหน่อยนึงแล้วผมก็จะกินตั้งแต่เด็กผมก็รู้สึกว่าผมชอบกินมากเลยแต่วันนี้ผมไม่รู้ว่าเชฟตุ๊กตาจะทำออกมาเป็นแบบไหนนะครับก็อ่ะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันจะให้ผมทำอะไรบ้างคุณ อันนี้อะไรฮะ ซองผ้าป่าอันนี้คือภารกิจที่ผมต้องเจอใช่ไหมโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ แต่แรก คุณบอยจะต้องสวมบทบาทตามที่ทีมงานกำหนดโดยต้องรับบทเป็นตัวร้ายตลอดการซื้อของ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วเอาจริงไหมเนี่ย เฮ้ยแล้วผมจะไม่โดนพ่อค้าแม่ค้าด่าเหรอ ตัวจริงออกจะน่ารักแล้วมาสวมบทร้ายอะไรอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ จะโดนตรีนเอานะครับผม <laughs> คุณอยากเห็นผมเป็นตัวร้ายใช่ไหมตามมาผมจัดให้ พี่ กุ้งโลอะไรอ่ะ300เหรอทำไมแพงเลยอ่ะ ฮะมีถูกๆกว่านี้ป่ะ เนี่ยเขาให้ผมเป็นตัวร้าย <laughs> ผมพูดเล่นนะ <laughs> จะได้ออกจากตลาดมารวยป่ะวะ เราจะซื้อไม่ได้ซื้อด้วย ไม่ได้ซื้อเขาด้วยฮะ ซื้อผมไปซื้อเนื้อก่อนเลยได้ไหมเพราะว่าแกงกะหรี่เนื้อมันต้องมีเนื้อก่อนนะทุกคน พี่ ขายอะไรอ่ะ
ขายเนื้อค่ะ
ขายเนื้อเหรอ
ค่ะ
อยู่ไกลๆก่อนกลัวมีดเว้ย <laughs> ขายนานยังฮะ
ขายนานแล้วจ้า
อร่อยไหมเนื้อร้านเนี้ย
อร่อยสิคะ
อร่อยไม่เก็บไว้กินเองอ่ะ มีเนื้ออะไรบ้างเนี่ย อุ้ย เอาเนี้ยแล้วกัน โลนึง
โอเคค่ะ
อุ้ยเสียว เท่าไหร่เนี่ย
โล260เอาทำอะไรไหมจ๊ะ
ทำอะไรจะทำอะไรหมายถึงจะแทงผมเหรอ
ให้หั่นยังไง
หั่นมาเลยหั่นมาเลยหั่นมาเลยหั่นแบบโลมาเลยเอามาหมดหน้าเท่าไหร่
300พอจ้ะ
300นะครับ คนร้ายมีนะครับด้วย <laughs> กูก็กลัวไม่ได้ออกจากร้านเขาจริงๆมีดเขาก็ฝนตลอดเวลาเลย อิสลามอะลัยกุม ขอบคุณครับขอบคุณครับไม่ถือสากันนะแม่ค้า
ไม่จ้า
เขาให้ผมทำอย่างนี้ กูจะได้ออกจากตลาดไหมเนี่ยวันนี้ ไปครับ ร้านไหน ร้านพี่เหรอโอ้โหแล้วพ่อค้าหน้าโหดซะด้วย พ่อค้าหน้าโหดซะด้วยแล้วกูจะกล้าเล่นบทร้ายไหมเนี่ย โอ้ขายผักเยอะเลยมีทุกอย่าง สดไหมผักสดไหม
สดครับ
ผมชอบแบบเปื่อยๆมีไหม แบบไม่ต้องสดมากอ่ะมันเวลาไปต้มแล้วมันยุ่ยยาก ผมเอา เอานี้ไงเอาอันนี้ เอานี้มา ครึ่งโลพอครับ ครึ่งโลพอแล้วก็ เอาตัวนี้ เอาตัวนี้เอาตัวนี้ นิดหน่อยพอทำไมพริกมันนิ่มๆอ่ะพี่
มันเปื่อยดีพี่
มันเปื่อยดี <laughs> แล้วก็อันนี้ฮะอันนี้เอามาสามอันพอสามอันพอ ขายนานยังครับ
นานแล้วครับตั้งแต่เช้าแล้วพี่
ตั้งแต่เช้าแล้วเนาะ
ได้ครับ
เฮ้ย
ไอโดนเล่นมาเนี่ย
โดนถูกคนซะด้วย
120 บาทครับ
120 บาท เอาไปเลยผมให้100ไม่ต้องทอน
ได้ครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ถ้ามีลูกค้าอย่างกูเนี่ยร้านเขาเจ๊งแน่เลย มาทอน20ด้วย อย่างเงี้ยถูกกิจการละรุ่งเรืองอย่างเงี้ย <laughs> โอเคขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับอ๋อยหอมแดง เจอละ เจอละ น้องมี แกงกะหรี่ป่ะ
แกงกะหรี่มันต้องผสมครับ
งั้นเอาพริกแกงแดง
แกงแดงเอาหยาบหรือละเอียด
เอาละเอียดดีกว่าแล้วมีผงกะหรี่ด้วยป่ะ จัดดิ ผงกะหรี่หนึ่ง ต้องมีผงกะหรี่เท่าไหร่ลูกพี่54ฮะ ขยันทำมาหากินมากเลยวัยรุ่นสมัยนี้ มีกะทิป่ะ เอาแล้วกูจะเดินออกมาทำไมเนี่ย โอ้ อ๋อกะทิคั้นสดเลยเหรอ เอาดิ
เอาครึ่งโลหรือโลนึง
ขอโลนึงดีกว่าเอาทั้งหัวทั้งหางเลยเอากลางมาด้วย
เยอะไปนะผมว่า
เยอะไม่ต้องยุ่ง คนจะเอาโลนึงก็จะเยอะไปอีกจะให้เอาแค่ครึ่งโล โอ้ยโคตรหนักเลย ของตอนนี้ครบแล้วฮะทุกคน แต่เชฟอาจจะเก่งเกินไปละ เดี๋ยวผมหาอะไรไปแกล้งเชฟนิดนึงก่อนดีกว่า เจ๊โอ้โห เจ๊อยู่ไหน มาล่าขายไงเนี่ย
มะระขี้นกเหรอคะ
ขี้ผมมั้ง
โลละ80 บาทจ้ะ
โอ้เอานิดเดียวได้ปะ
ได้
เอา4 ลูกเนี่ยเท่าไหร่จ๊ะ
15 บาทพอค่ะ
15 บาท พี่ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ25คะอายุเท่าไหร่เนี่ย19 ปี ถามทำไมวะ
รุ่นลูกสาวไง
โอ้เป็นลูกเลยอะ ไปเรียบร้อย อะไรนะ ยังไม่ได้จ่ายเงินด้วย แม่ ซื้อไปอะเชฟงง ข้าวโพดมาจากไหนวะมะระมาจากไหน อันนี้จะเอาทั้งหน้าทั้งหลังเลยเหรอ อ่ะเอาไป20ต้นหอมไม่เอาไม่ชอบอ่ะ โอ้ตายละ โอเคครับเดี๋ยวไปหาเชฟกันเดี๋ยวมาดูว่าเชฟ จะทำเมนูอะไรให้ผมทานไปครับลุย
โอ้ยวันนี้ใครจะมานะ จะหล่อหรือจะสวยก็ไม่รู้แหละ แต่
ไหน
ชอบเป็นคนเฮ้ย
ใครจะทำ
โห
ใครเนี่ย
กลับบ้านก่อนนะ แม่ไม่ชอบเสียงดังพูดอะไรเสียงดังขนาดนี้โอ
เชฟ สวัสดีครับแม่ส้วัสดีครับ
ยเจริญพรลูก อะไรมาเหมือนท่าทางจะหนักขนาดนั้น
หนักมากให้แม่ดูก่อน
ถ้าจะซื้อเตารีดมาด้วยมันก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่มีเตารีดเกินไป
โอ้โห
อันนี้อะไรแม่รู้ไหมอะไร
กระทะ เอ้ยเอ้ย
กระทะแม่ นี่ มา
รัก
มีน่ารักอ่ะ
มีกะทิ มีข้าวโพด ทำขนมหวานเหรอ
มีข้าวโพด
เอ้า ป๊าด มีอันนี้มาอีก
อันนี้เป็นอะไรแม่เดาได้ไหมว่าคืออะไร
ไก่จ้ะ
ไก่ใช่ไหม
ไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
หุยไม่ธรรมดานะเนี่ย
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ มันคล้ายชายเจ้าน้ำตา
โอ้
โอ้ยได้ไปหนึ่งเพลง
ยโดนค่าลิขสิทธิ์ไปสิ
เออ
ร้องซะจบเพลงเลย
ตัดออกเลย
<laughs> อุตส่าห์ร้องอ่ะมีอันนี้แม่ มีหอมใหญ่
เนื้อสันนอก
แตงกวาครับ
ทั้งหอมใหญ่มีทั้งหอมเล็ก
พริกชี้ฟ้าพริกเหลือง แล้วก็นี่ด้วยครับ
ฝรั่ง โอ้อันนี้วัยชราชอบกิน
มะระขี้นก
มันแม่กินดีมีประโยชน์ซะด้วยนะเนี่ย
มะระขี้นกอ่ะแค่นี้เลยแม่
แล้วนี่ไง
พริกแกงแดงผงกะหรี่
อุ้ย
รู้เลย
เอาเพื่อนแม่มาเอ้ยไม่ใช่
<laughs> รู้เลยเนี่ย
มาดูที่ว่าแม่จะเลือกอะไรบ้าง
ได้เลย
แล้วเมนูที่แม่คิดเนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนใจหนูหรือเปล่า
ได้ครับ
แม่ขอเป็นวัตถุดิบหลักก่อนเลย แม่เลือกเนื้อสันซะด้วยนะซื้อเก่งนะเนี่ยเนื้อสันที่แม่เลือกแล้วก็นี่ กากบาทอะไรมั้งเนี่ยหัว
กากบาทคือหัว
เอาหางมาด้วยแต่แม่มีวิธีเอาหางด้วย
แล้วต้องใช้เอาไม่รู้ทำอะไรไม่รู้
เอาทั้งหัวทั้งหางเลยเอานี่ไปเก็บมันจะปลิว
จริงๆผมขอกลางเข้ามาด้วยนะเขาไม่ให้
เหรอ
ใช่
อ๋อ โหหางกลางก้อยเนาะ
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก
<laughs> แล้วก็แม่เอาหอมใหญ่
ผมใหญ่ก็ซื้อมาน้อยเนาะ
เอาชุดนี้นี่ เครื่องแกงกับผงกะหรี่ มันฝรั่ง
มันฝาลังเอาไปหมดไหมแม่
แตงกวา เอาไปหมดเลยอะ
ไอ้ผมเลือกผิดมาอันนี้มันเขียวไปอันนี้มันแก่ไปปะ
มันตุ่มตุ่มตำเดี๋ยวเอาไปปลูกลูกนี่
เอาไปปลูกได้
แล้วก็ ชี้ฟ้าเหลืองชี้ฟ้าแดง แล้วก็ หอมแดง
หอมแดง
สองอันนี่หนูเอาไปกินไป แม่ให้
โอเค
ไปถวายไป
ข้าวโพดเอาไหม
พูดไม่เอาเดี๋ยวเอาไปทำไอ้นี่กินข้าวโพดหวาน
ทำไมอ่ะไม่เอาหรอ
ไม่เอา ไม่เอา
โอเค
ให้แม่เลือกแค่นี้
แค่นี้
เดี๋ยวไปดูซิว่า เรามาเตรียมวัตถุดิบเตรียมเครื่องปรุงเตรียมอะไรเตรียมนั่นมันจะถูกใจหนูไหม
ไม่อร่อยขอบอกไม่อร่อยนะ
โอ้ยให้มันกล้าพูดเถอะคำว่าไม่อร่อยนะมันไม่มีในสารระบบอยู่กับแม่แล้วไม่มีในสารระบบ
จริงปะเนี่ย ไม่ใช่มาอวยกันนะว่าเป็นแบบเชฟทำอาหารไทยมือหนึ่งแล้วติไม่ได้อะ
เดี๋ยวลองดูซิว่าสิ่งที่หนูพูดหนูคิด มันจะตรงไหมเวลาชิมแล้ว
เคยมีคนติไหม
บ่อย
หรอแล้วทำไงอะ
ว่าประจำอ่ะก็ปากใครปากมันอร่อยแม่ไม่อร่อยเขาก็ไม่เป็นไรแม่อร่อยสักอย่างอร่อย
อ๋อไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธ
งั้นวันนี้ผมติได้เนาะ
แต่เกลี ยดตลอดอ่ะ
ว้ายตายแล้ว
โกรธเกลียดเลยล่ะเรียบร้อยแล้วจ้าเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ครับมีอะไรบ้างครับแม่
นี่วัตถุดิบพื้นฐานของแม่อันดับแรกเลยน้ำมันพืชน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าวเกลือน้ำส้มสายชูจ้า
เก่งจังเลย
แล้วของหนูมีอะไรหนูบรรยายเองเลยลูก
ของผมมี
เนื้อสันนอก
หอมใหญ่มันฝรั่งแตงกวาครับหอมแดงแล้วก็พริกแดงพริกเหลืองพริกแกงแดงผงกะหรี่หัวกะทิหางกะทิแล้วก็น้ำเปล่า
เรียกว่า จ้า ชื่อหัวหางเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ามาดูขั้นตอนก่อนว่าแกงของแม่เนี่ยแม่เริ่มจากอะไร
เริ่มจากอะไรจ๊ะ
หั่นเนื้อก่อนสิคะ
หั่นเนื้อให้บอยหั่นไหนแม่สอนก่อน
นี่ เอามันเต่าอย่างนี้หนูบ้างไปอย่างนี้อ่ะ
บ้างไว้เลย
เนี่ยสะอาด
อันนี้ถือว่าซื้อเนื้อมาถูกไหมแม่
เอาสองชิ้นก็พอ เอาครึ่งเดียวพอลูกอันนั้นเก็บไว้ทำเมนูอื่นสักครึ่งหนึ่ง
หั่นแนวไหน โอเค
เก่งนะเนี่ย ถ้าทางจะชอบเคยซอยเนื้อเคยหั่นเนื้อ
ผมชอบทำอาหารแม่ใช่
ดีแล้วแหละทำอาหารน่ะ
มาแล้วครับรวดเร็วทันใจ
ได้เนื้อเรียบร้อยแล้วนี่
ต่อไปเป็นอะไรจ้ะแม่
หนูโรยเกลือนิดนึงคือเทคนิค เอาเกลือโรยขยำขยำขยำไป อันนี้ให้เลือดมันออกให้เหมือนแบบเอาขยำเก้าอี้เอาแม่จับให้แค่นั้นพอลูก
ใส่เยอะไหมครับใส่เยอะไหม มันเดี๋ยวมันเค็มใช่ไหมครับ
โอ้ยอร่อยเลยกระเด็นออกมาเนี่ย
อันนี้ผมล้างมือเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็เก็บพักไว้
จ้ะ ล้างที่ พักไว้อ่ะ
ต่อไปเป็นอะไรครับ
แม่ก็จะเอาอันนี้ไปตุ๋นนะลูกแม่นี่คือเทคนิคคือเราจะไปตุ๋นกับหางกะทิเพื่อเป็นการเปิดแล้วก็นำร่องที่จะให้เครื่องแกงมันเข้าไปหนูไปตุ๋นกับหางกะทิก่อนก่อนไปทำอื่นเราต้องตุ๋นเนื้อก่อนตุ๋นกับหางกะทินะลูก
โอเค ตุ๋นก่อนโอเค อันนี้หางแม่
หาง
อันนี้หาง
ไปตุ๋นไปหนูไปตุ๋นวันนี้ช่วยแม่หน่อยนะแม่อยากสอนงานให้
โอเคครับ อ่ะโอเคตัวนี้40นาทีครับหลังจากนี้ทำอะไรต่อครับแม่
ไป มานี่บอยมาช่วยแม่
ได้ครับเอาอะไร
คนเขาสงสัยนะวันนี้ทำไมแม่ยืนตรง
แม่ไปเกิดอุบัติเหตุไปเต้นลีลาด
นี่แม่ขยับ
ไปเต้นลีลาดแล้วก็แพลด
ไม่ดูไวไง
<laughs> เอาอะไรต่อแม่ให้ผมทำอะไร
ทำสองอย่างนี้อ่ะ
อันนี้คือปอก
ปอกอันนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปตุ๋นกับ
โอเค
เนื้อนู่น
ต่อไปครับ
หั่นครับ
หั่นเลยนะครับ โอเค สวยงาม
ไปล้างมาลูก
โอเค
รีบออกก็เรื่องเด็ก ล้างเสร็จแล้วก็ออกจากน้ำนะลูกเขาถึงเรียกว่าล้างจ้ะ
หิวไหมลูกมากินกับแม่ไหมลูก
หิวไหมลูก อันนี้เดี๋ยวเราจะไปตุ๋นเพราะมันเป็นอะไรที่สุกช้าเพราะฉะนั้นเราไปตุ๋นรวมกับ
ครับผม
เนื้อเนี่ยเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก15
ครับแม่
นาทีผ่านไปเราก็ใส่ลงไปเลยจ้า
ลงไปด้วยกันเลยเนาะ
มีไหมฝาหม้อเนี่ย
มีครับแม่ฝาหม้อ
โอ้ ฝามากเลยเราฝาบ้านนุ่นอันนั้นตุ๋นไปแล้วก็มาเตรียมอันนี้ต่ออ่ะ
อันนี้ใช้เป็นเต่าเหมือนกันปะ
ใช้เป็นเต่าเหมือนกันเลย เนี่ยอย่างเงี้ยน้ำอาจาดต้องมาแน่ๆเลย
ทำเหมือนไม่รู้อ่ะพูดอ่ะ
ทำเหมือนไม่รู้ ไอ้นั่นมันบอกให้ข้าพูดข้าก็ยังงง
แหม ทำเหมือนไม่รู้อ่ะแหมตุ๋นมาขนาดนี้แล้ว
ว่า ตูนมาค่ะ
โอ้โหเชฟระดับประเทศขนาดนี้แล้วทำมาไม่รู้จะทำอะไรผมก็เกินไปแล้ว
แล้วรออะไรล่ะเคี่ยวน้ำอาจารย์รอเลยเดี๋ยวมันจะได้ไม่ร้อนผักจะได้ไม่เหี่ยว
ไปเอาน้ำอุจาดมาน้ำอุจาดมา
ฝาน้ำจาดมาเร็ว20 นาทีแล้วเนาะอ่ะงั้นหนูไปเปิดฝาก่อน
ทำไมอะเปิดทำไมแม่
ปิดไว้นานไม่ได้เดี๋ยวมันเละเหวี่ยงไปข้างบ้านเลยลูกมันร้อนจัดประหลาดบอกเอา อุ้ยเสียวสันหลังวูบวาบ
ไม่ต้องห่วงแม่ผมไม่ทำให้แม่เจ็บหรอกแค่นี้แม่ก็เจ็บเยอะละ
จ้ะ เจ็บหนักเลยตอนนี้อ่ะเรามาดูในส่วนของน้ำอาจารย์ว่ามีอะไรบ้างแล้วทำยังไงนะน้ำเปล่าเลยลูกน้ำเปล่าเทลงมาแม่เปิดไฟเทลงมาเทลงมาใส่ลงไป3.50
<laughs> ครับผม น้ำเปล่า เท่าไหร่ครับ
บาทลูก
เกลีย
ตาลหมดเลยน้ำส้มสายชูแล้วก็คนไปเรื่อยๆ
คุณแม่นี่เหมือนท่านสมัครเหมือนกันเนาะ
ทำไป
ชิมไปบ่นไป
ยังไม่ไปหาเขานะ ยังไม่อยากไปนะ
ยัง
แค่เหมือนก็พอคล้ายๆ
ก็ยุคหนึ่งก็ต้องท่านเหมือนกันเนาะเขาชิมไปบ่นไปอะเนาะ
นั่นแหละเหมือนกันแหละ
เคี่ยวนานไหมครับ
3 วัน
ฮะ
เคี่ยวให้มันเหนียว
ว่างมากเหรอ
ใช่
เคี่ยว3 วันอะฮะ
อันนี้มันทำงานมันไปแล้วก็มานี่หนูหั่นแตงกวา
แตงกวา ต้องสไลด์ไหม
บอ ต้องหั่นหนาๆนะถ้าหั่นบางไปไม่อร่อยมันไม่กรอบ
ก็จริงๆน้ำอาจาดมันก็คล้ายๆกับอาจาดสเต๊ะอะเนาะ
มันก็เหมือนกันตัวเดียวกัน
มันก็คือตัวเดียวกัน ถูกไหมครับ อันนี้ใส่นี้นะครับ
ก็ซอย อ่ะพอแล้วอันนี้เขาแค่ประดับมันก็เล็ง
โอเคใส่มาด้วยกันถูกไหมครับ
ใส่ข้างๆแล้ว
โอเคใส่ข้างๆ
เอาซอยพริกเร็วๆเข้า
ได้เลยพริกเหลืองนะแม่นะ
โอ๊ย ไม่มีผักชีเนี่ย
ไม่ต้องใส่เพราะผมซื้อมาแค่นี้แม่ อะไรต่อ
หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำอาจารย์เราก็เนี่ยเริ่มเหนียวแล้วนี่เปลี่ยนสีแล้วเหนียวจะดูว่านี่ดูนี่
จ้ะ มันต้องเหนียวแค่ไหนครับ
ก็เราเทไปเนี่ยถ้ามันไม่ขาดสายเนี่ยมันเริ่มเหนียวแต่นี่อีกนิดนึงอันนี้มันยังขาดสายอยู่
ครับ
รอแป๊บนึง นี่ถ้าเกิดจะรู้ว่ามันเหนียวหรือไม่เหนียวเนี่ยเราสังเกตที่ฟองมันถ้ามันเหนียวแล้วเนี่ยฟองมันจะโตๆใหญ่ๆเนี่ย
ได้แล้วเนาะ
พอมันเย็นแล้วมันจะเหนียวอันนี้อีก
โอเคงั้นผมปิดเลยนะแม่นะ
20% จ้ะเดี๋ยวเรามาผัดเครื่องแกงกันเลยนะลูก
ได้ครับ
เอาหนูไปเทใส่นู่น เรามาเริ่มผัดเครื่องแกงกันเลยนะลูกมายืนใกล้ๆแม่
ใส่อะไรก่อน
เราจะเอาน้ำมันนำร่องนิดหนึ่งเพื่อให้เครื่องแกงมันสุก นิดเดียว
นิดเดียว
เครื่องแกงใส่เลยลูก ผัดเครื่องแกงให้สุกก่อน เอากะทิไปใส่
ผงกะหรี่ใส่เมื่อไหร่ครับ
ใส่เลย นี่ต้องผัดต้องทำแบบนี้ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาลลูก ใส่ลงกะทิ
อุ้ยสีน่ากินมากเลยอ่ะ
แล้วเราก็จะย้ายอันนั้นมานี้หนูยกอันนั้นมาแม่ยกอันนี้ อ้าววางนี่ แล้วเราก็จะเทอันนี้มาเนี่ยดูนะ เดี๋ยวค่อยใส่หอม
หูยดูโคตรน่ากินเลยอ่ะ
อ้าวแล้วหนูใส่หอม
หอมใหญ่
เอาไม่ต้องเยอะนะเอาครึ่งเดียว
เดี๋ยว10 นาทีพร้อมทานเลยกับ โอ้ยไม่ต้องลุ้นแล้วมั้งว่าเมนูอะไร
ใช่
ต้มมะละอีก10 นาทีเนี่ยเดี๋ยวมาจับเสิร์ฟกันฮะ
จ้ะ
10 นาทีผ่านไปครับผมแม่
เตงเตงเตงเต
เตรงเตรงและรจนาก็ออกมาจากบ้านตอนนี้
งเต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  งเชิญไปคะท่านพี่ชิมเลยค่ะ
ชิมเลยนะครับตอนนี้ได้แล้วน่ากินมากแม่
ค่ะ แซ่บเวอร์เบอร์ตองอ่ะไม่ต้องห่วง
แซ่บเวอร์เบอร์ตอง
ระวังนะลูกหนาว
ร้อน
หอมวะ
ร้อน
เอาแล้วนะ
หูยดูเนื้อดิ
เนาะฉ่ำโบ๊ะฉ่ำโบ๊ะ อ๋อ
ชามแบบใหญ่ๆเลยอะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ากับแกงกะหรี่เนื้อน้ำอาจาดถูกใจหนูไหมถูกต้องหรือเปล่า
รู้ได้ยังไงเนี่ยว่าผมจะกินแกงกะหรี่เนื้อเนี่ยแม่เก่งจังเลยเนี่ย
ก็แม่รู้หนูชอบอะไรกะหรี่กะหรี่เนาะ
<laughs> แกงกะหรี่เนื้อ
ถูกใจใช่ไหม
ถูกใจครับผม
นี่
สีสันสวยงามมากแล้วเป็นคนชอบทานเนื้อมาก แต่นี่คนละสูตรกับแม่บอยแม่บอยจะเป็นสไตล์แบบใส่มาซาล่า
อ๋องั้นของแม่หนูก็คงจะอร่อยกว่า
เป็นอีก ไม่เป็นอีกแบบหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งครับผม
เป็นแบบหนึ่งนะ
นะฮะ
วันนี้เนี่ยแกงกะหรี่เนื้อของแม่เนี่ยเลือกกินกับตัวนี้เลยข้าวพนมรุ้งข้าวหอมข้าวพิเศษเป็นข้าวที่มีส่วนผสมลงตัวของข้าวหอมจำนวน 30% และข้าวขาวจำนวน 70% ข้าวหอมมีคุณสมบัติหอมนุ่มเหนียวส่วนข้าวขาวร่วนหุงขึ้นหม้อเมื่อนำมาผสมกันด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยของพนมรุ้ง ทำให้ได้ข้าวหอมที่เมื่อหุงสุกแล้วจะขึ้นหม้อ แกร่งเป็นเมล็ด ขณะเดียวกันก็หอมนุ่มพอเหมาะน่ารับประทาน จึงเหมาะกับทั้งปรุงเป็นข้าวผัด ข้าวราดแกง หรือจะรับประทานเป็นข้าวสวย กับสำรับกับข้าวก็อร่อยไม่แพ้กัน เหมาะมากๆเลยกับเมนูแกงของแม่วันนี้
ได้เลยครับแม่ผมชิมได้หรือยังอ่ะ
เอาเถอะหน้าหลายเพลาแล้วลูก
<laughs> น่ากินมากคุณ
เนื้อไม่ต้องกินลูกมันฝรั่งอร่อยกว่า
ไม่เอา
เอาหน้ามันฝรั่ง
ประมาณฝรั่งกินที่ไหนก็ได้เดี๋ยวให้แม่ก่อน
อันนี้โอ้ยให้เยอะจัดอ่ะ
ไม่เป็นไรนี่ไงนี่ของผมนี่แม่
ชามโบะชามโบะ
เอาอาจารย์ด้วยแม่อาจารย์ซะหน่อย
อันนี้นึงนิดนึงอัน ตัดเลี่ยนเนาะ
ตัดเลี่ยนแม่
นี่ราดด้วยน้ำอาจารย์นี่ชามโบะชามโบะดูนะ สุดอ่ะ
แม่จ๋า
แค่ราดกับน้ำอย่างเดียวแล้วกินกับข้าวพนมรุ้งแล้วมันเรียงเม็ดโอ้ย ไม่แฉะไม่อะไรอร่อย เนาะ แค่สบตาก็อร่อยละ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ขอกินข้าว
แล้วที่จริง มันเหมาะกับข้าวสวยร้อนๆแบบนี้เนาะคือวันนี้รสชาติที่แม่แกงออกมาครับมันเป็นแบบรสชาติไทยๆมากๆแล้วมันได้ความแบบ ละมุนไปหมดเลยอะครับทั้งตัวเนื้อเองทั้งตัว มันฝรั่งเองพริกแกงเองรสชาติอร่อยมากเลยแม่แล้วพอมากินกับข้าวหอมคัดพิเศษแบบนี้นะ
แม่ตักให้หนู
โอเค เข้ากันมากครับแม่
น้ำแกงของแม่นะพอราดลงไปในข้าวนี่นะโอ้โหฉ่ำๆอย่างนี้นะ ไม่ใช่ฉ่ำแล้วจะเละนะข้าวตัวนี้มันไม่เละเพราะมันเป็นข้าวผสมระหว่าง
เป็นข้าวหอมกับข้าวขาวรวมกันแม่มันเหมาะกับการกินแกงแบบนี้เพราะว่าแกงมันจะเป็นตัวน้ำๆอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้าเราไปกินแบบข้าวหอมมะลิแบบแฉะๆแล้วเนี่ยแล้วเรามากินกับแกงอีกมันจะยิ่งแฉะไปใหญ่
เหรอ อืม อ๋ออันนี้มันอุ้มน้ำด้วยนะอุ้มน้ำแกง
ใช่ไหมถ้าเป็น มันอุ้มน้ำมันก็ทำให้อุ้มน้ำแกงด้วยทำให้ทานอาหารมื้อเนี่ยอร่อยขึ้น
อร่อย
นะ
ยี่ห้ออะไรบอกด้วยดิลูก
พนมมหาสารคามมั้ง
จ้าเจริญพรลูกเอ้ย
พนมรุ้ง
อย่าลืมนะเทคนิคดีๆแม่มีให้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆในเพจข้าวพนมรุ้งนะคะ
เย
นี่ แล้วหนูล่ะมีผลงานอะไรบอกเข้าไปด้วย
้ ตอนนี้บอยมาทำธุรกิจอาหารแม่ทำธุรกิจอาหารเป็นขายปลาแซลมอนครับผมเป็นแซลมอนซาซิมิเป็นแซลมอนดองกุ้งดองอะไรอย่างเงี้ยติดต่อผ่านทางไลน์แอดได้เลยครับก็คือ @monboy
เกี่ยวกับอะไรลูก ปลาแซลมอน อ๋อ กดไปแอดมอนบอย
@monboy MONBOY ได้เลยครับ
เรียบร้อยแล้วจ้าเทปนี้ลาไปก่อนนะจ้าบ๊ายบาย
อยู่ด้วยกันก่อนสิไม่ลาไม่เอา
แม่ขยับตัวไม่ได้เอาแม่ไปไหนก็ไป
<laughs> บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายจ้า